ตรงนี้จะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะคะ นี่ทำเป็นรูปตัว L นะคะ เป็นซุ้มตัว L เพื่อที่จะให้เฟื่องฟ้าสองกระถางนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ น้องเขาจะเป็นดอกสีบานเย็นนะคะ เนี่ยบานเย็น สดๆนะคะสองต้นเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะสีอ่อนเข้มกว่ากัน แต่ตอนนี้ไม่เห็นสีดอกแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าฝนตกบ่อยทุกวันน้องไม่ชอบน้ำไม่ชอบฝนอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่มีดอก แต่ว่าต้นนี้พอยังจะมีดอกให้เห็นนี่ ตอนนี้ฝนตกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็เลยแบบเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้จะตัดแต่งเขานะคะ คือตั้งใจจะให้เขาซุ้มเป็นตัว L นะคะ แต่บังเอิญมีต้น <laughs> นี่ค่ะ ต้นม่วงมณีรัตน์นะคะ มาน้องมาใหม่นะคะ แต่ก็เลยให้น้องมาอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้หนึ่งต้นนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเลื้อยขึ้นมาทางนี้นะคะ ทางหางแอลนี่ขึ้นมานี่จะให้น้องเข้ามาอย่างนี้เลย แต่มาคิดอีกทีนึงเดี๋ยวจะให้น้องเลื้อยยาวไปอย่างนี้เลยนี่ค่ะเลื้อยยาวคือพื้นที่ข้างบนเนี่ยก็จะยกให้น้องม่วงมณีรัตน์ไปเลย ส่วนเฟื่องฟ้าก็จะให้เขาเกาะซุ้มอยู่แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว <laughs> นี่ใจก็ขึ้นอยู่แค่สองฝั่งแค่ตรงนี้ก็พอแล้วก็จะสวยแล้วเนาะ เพราะว่าเฟื่องฟ้าเวลาเขาออกดอกเต็มต้นเขาจะสวยอยู่แล้ว นี่ก็จะให้เขาอยู่แค่สองฝั่ง คือไม่ต้องเลื้อยขึ้นไปข้างบน แค่นี้ก็สวยโดดเด่นแล้ว แต่คือตัวเลื้อยเนี่ยจะให้น้องม่วงมณีรัตน์นะคะ เลื้อยขึ้นไปคือเลื้อยขึ้นไปอยู่บนซุ้มข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นดอกม่วงสีสวยๆนะคะ ตั้งใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดแต่งเฟื่องฟ้าก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเขาออกใบเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ แต่งให้เขาอยู่พอดีตรงโครงซุ้มตรงนี้เลยนะคะ ไม่ให้เขาชี้ออกมามาก ไม่สวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดแต่งเขาก่อนเลย ตอนนี้นะคะ ตัดแต่งน้องเฟื่องฟ้าก่อน ต้นนี้แต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> ต้นเฟื่องฟ้านะคะ คือแต่งครั้งแรกนะคะ ปกติก็ไม่เคยตัดแต่งต้นไม้เลยนะคะเนี่ยครั้งแรกนะคะ ที่ตัดแต่งก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาออกดอกขึ้นมาก็จะสวยเต็มต้นเลยนะคะตอนนี้มีแต่ใบนะคะ เห็นแต่ใบมีดอกอยู่ข้างบนนะคะ นี่ดอกของน้องนะคะ จะเป็นสีบานเย็นนี่ ส่วนฝั่งนี้นี่เขาก็อยู่ในกระถาง ฝั่งนี้อยู่ในกระถางนะคะ ต้นเราไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ลงดินเนี่ยค่ะ นี่ต้นนี้ก็จะ บางๆนะคะ คือแบบ ผอมๆหน่อยนะคะ ต้นฝั่งนี้ <laughs>